โอ้ แดดกำลังงามอ้าย ป๊าด
เป็นจั่งใดถนน
แฮงงามกว่าอยู่หม่องลุ่มเนาะ
เห็นบ่มุมนี้
ก็คือพี่น้องกะอยากให้มาเห็น อยากให้มาสัมผัส น้องเชื่อว่านะ ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้นะ ป๊าด ไอ้โบ้ โพดโพอีหลีไอ้โบ้
โพดโพอีหยังล่ะ
ป๊าด อันนี้เสาตอม่อเนาะพี่น้อง แบบว่าแค่เสาตอม่อนี่ก็กินขาดเลยนะไอ้โบ้ แบบคืองามแท้ไอ้โบ้ ป๊าด
โอ้ พี่น้องเอ้ย
อันนี้สะพานอันที่เฮาขี่รถอยู่แล่นมาว่าหั่นบ่
แม่น แม่นสะพานที่เฮาแล่นรถขึ้นมาเมื่อกี้แหละบ่าวไต้ฝุ่น
สะพานภูมิพลน่ะนะ
แม่น เห็นความอลังการบ่ พุ้นรถพุ้นน่ะ
ป๊าด ลงมาข้างล่างแฮงสุดยอดอีหลีอ้าย ป๊าด คือว่าอลังการงานสร้างอันนี้ แบบว่าลงมาแล้วมันงามอะนะอ้าย มันแบบว่า มันเป็นเสน่ห์นะ เสาตอม่อนี่นะ แบบว่า โอ้ จักสิว่าจั่งใด โอ้โห สุดยอดอีหลีเมืองไทยอ้าย
ไป เดี๋ยวอ้ายสิพาไปอีกหม่องหนึ่ง ไป
ไปเบิ่งหม่องใหม่ที่มันมีอีกบ่
ไป มาฝั่งนี้บ่าวไต้ฝุ่น มาฝั่งนี้ ความอลังการของเมืองไทย
เปิดแล้วบ่อ้ายโบ้
นี่ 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 นี่
ว้าว แดดกำลังงามอ้าย ป๊าด
เป็นจั่งใดถนน
แฮงงามกว่าอยู่หม่องลุ่มเนาะ
เห็นบ่มุมนี้
ป๊าดโต เพิ่นสร้างมาได้เถิงปานใดล่ะ
โอ้ อ้ายก็บ่แน่ใจเด้อ อันนี้ตั้งแต่อ้ายมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็เกือบ 20 ปีแล้ว
บ่
ก็เห็นสะพานภูมิพลแห่งนี้อลังการขนาดเลย
อยู่เทิงว่างามแล้วอ้าย มาเบิ่งอยู่ลุ่มแฮงงามเนาะ แฮงอลังการ
ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่เฮามุ่งหน้าไปพระราม 3 เลยบ่าวไต้ฝุ่น
โอ้ เบิ่งถนนมันจั่งใด มันเป็นวงแหวนบ่ เฮาเบิ่งนี่
ห้วย อ้ายนี่ว่าซ้อนกันไปซ้อนกันมาปานเส้นข้าวปุ้นพุ้นเด้
เออ นี่จากฝีมือคนไทยแม่นบ่อ้าย
คนไทยเลยล่ะเนี่ย
คนไทยคือเก่งแท้ แล้วก็อลังการแฮงนะ จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย ก็มาเห็นแบบว่า ก็เป็นบุญตาอีกมื้อหนึ่งเนาะ ที่ได้มาเห็นความเจริญที่แท้จริง ความเจริญที่แบบบ่จกตานะ ก็
ความเจริญที่บ่ได้ตั๋วเนาะ
บ่ตั๋ว บ่ตั๋วพี่น้อง สำหรับที่พี่น้องคนลาวบ้านเฮา พี่น้องอยากเห็นความเจริญที่แท้จริงของเมืองไทย พี่น้องเบิ่งเอา พี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ อีหลีได๋ บ่าวลาวคนนี้ก็เฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยมาก็หลายปีเติบ แต่ก็ยังบ่เคยได้มาสัมผัส ได้มาเห็นจังซี่นะไอ้โบ้นะ สุดยอดอีหลีเนาะเมืองไทยเนาะ เสาตอม่อนะ ข้อยออนซอนยังบ่ ข้อยออนเสาตอม่อ
เสาตอม่อราคาเท่าใดเนาะนี่เนาะ
ยังว่าเด้ออ้ายเด้อ เสา อย่าพูดเด้อเนาะ เสานี่มูลค่าต้นหนึ่งเท่าใดเนาะ
โอ้ อ้ายว่าเนี่ยเฮ็ดบ้านเลยเป็นหลังพุ้นเด้
บ่
นี่ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเลยบ่าวไต้ฝุ่น
แม่น้ำเจ้าพระยาบ่นี่
แม่น จุดที่เฮายืนอยู่นี่เป็นจุดที่เป็นเรือเป็นกระเพาะหมูหรือเป็นคอขวด แต่ก่อนคลองตรงนี้เป็นคลองน้อยๆเด้
อ๋อ
น้ำที่ไหลลัดเลาะไปนี่มันระบายบ่ทันเด้
อ๋อ
นี่ในหลวงเป็นโครงการของในหลวงเนี่ย เพิ่นขุดคลองนี่ขึ้นมา สร้างขึ้นมาเด้บ่าวไต้ฝุ่น
ฝีมือมนุษย์บ่นี่
แม่น
โอ้ สุดยอดเลยเนาะ
ในหลวงคนไทยเพิ่นสร้างเพื่อจะระบายน้ำเพราะว่าช่วงนี้เวลาน้ำหลากช่วงน้ำหลากจากภาคเหนือนะ ก็สิท่วมกรุงเทพมหานคร แล้วก็ท่วมพื้นที่พระประแดงนี่นะเป็นวงกว้างเลยเด้เมื่อมีคลองแบบนี้โครงการดีๆของในหลวงแล้วเพิ่นก็ถือว่า ระบายน้ำได้หลายออกสู่ทะเลเด้
อันนั้นอีหยังประตูระบายน้ำบ่
นั่นแหละคือสิ่งที่คนทั่วโลกทึ่งและคนไทยรู้จักคือประตูระบายน้ำคลองลัดโพ เป็นหนึ่งโครงการราชดำริของในหลวงคนไทย
อ๋อนี่นะ
แม่น
ประเทศอื่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นบ่
ประเทศอื่นเพิ่นอาจจะบ่มีแนวคิดหรือว่ามีแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ว่าบ่ได้มีการทุ่มเทคือจังในหลวงของคนไทยที่เพิ่นรักประสบนิฮักประสบนิกรของคนไทยเด้
โอ้
มาเดี๋ยวอาจจะพาย่างไปฟังอีกฝั่งหนึ่ง
ไปไป
ความตื่นตาตื่นใจเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไป
อยากลองอยากลองคำว่าอู้หูเลยนะอ้ายเห็นแล้วแบบอู้หูเลยนะ
เอาสันเลยบ่
เอาจังซั่นแหละตอนนี้นะคืออลังการแฮงนะอย่าพาปิดคลิปสิเว้าความรู้สึก มันแบบว่า เห็นแล้วนะแบบสุดยอดเลยในเมืองไทยนะแบบว่าเห็นวิวเห็น เสาตอม่อเห็นสะพานเนี่ยสิได้นะ บ่นึกบ่ฝันนะอยู่ประเทศไทยมาก็หลายปีนะบ่เห็นภาพสวยๆงามๆจังซี่ได้นะ เป็นความจริงบ่แม่นความฝันนะพี่น้องความจริงเจริญที่แท้จริงเลยนะอหลีนะจาก มื้อนี้ที่ข่อยมายืนอยู่เป็นวันอาทิตย์วันที่ 14 เดือนหยังกว่า
เดือน7แล้วกัน
เดือน7เนาะ
67
ปีพศ
2567
ก็ได้เก็บภาพไว้สิ่งดีๆไว้เนาะเพื่อว่ามื้อหนึ่งบ่าวเตพลอาจจะมีชีวิตอยู่หรือบ่มีชีวิตอยู่แหละอาจจะคนรุ่นหลังได้เปิดเห็นคลิปนี้นะพี่น้องนะก็เป็นหนุ่มลาวคนนี้ที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยก็ได้มาเห็นความเจริญที่แท้จริง และก็ความอลังการของเมืองไทยพี่น้องเลยเบิ่งเอาเบิ่งเอาของจริงของแท้บ่ต้องตั๋วกันพี่น้องไปไอโบไปเบิ่งหม่องไหนอีก
มาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องที่มันอลังการอีกหม่องหนึง
ไปไปไป
ไป
ไปมา
โอ้โหบ่าวเตพลเอ้ยสุดยอดบ่
สุดยอด สุดยอดตื่นเต้นนายตื่นเต้นไปไป อยากเห็นอยากเห็น
บ่าวเตพลช็อตนี้บ่าวเตพล
ฮะ
ช็อตนี้อย่างอลังการเลย
รถไอ้รถอยู่เทิงแลนนะ
ปาโถ
คักขนาด
เบิ่งคือจังเส้นข้าวปุ้นโง่ไปโง่มานี่บ่าวเตพลเอ้ย
สุดยอดสุดยอดได้สุดยอด ที่มาของคำว่าเจริญที่แท้จริงนะ จากใจของบ่าวลาวผู้นี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ปา
ความรู้สึกเด้อพี่น้องย่องเด้ย่องหรือว่าส้มเชยเด้บ่แม่นว่าย่อเพื่อ จังไดนะเจ้าของมาอยู่เมืองไทยแล้วย่อบ่แม่นพี่น้องกันเห็นอหลีเบิ่งอหลี จะว่าจังไดบ่บ่ถือไอ้บ่
เอาเดี๋ยวอาจจะพาไปอีกหม่องหนึงบ่าวเตพล
ทางใดทางใด
ปะปะ
มามามาเรื่องหยัง
ใส่
พุ่น พุ่นน่ะ
โอ้อันนี้เป็นเรือน่าจะบรรทุกน้ำมันหรือบรรทุกแก๊สเด้อ
บ่แม่นเรื่องนักท่องเที่ยวติ
บ่แม่น
โอ้นอกจากเห็นสะพานแล้วยังมีเรือวิ่งเลยพี่น้อง
อีกหนึ่งความอลังการ บ่าวเต้ยพล มาฝั่งนี้ บ่าวเต้ยพล
โอ้ จุดนี้งามแท้อ้าย
งามบ่ งามบ่
โอ้ย โอ้ สะพานอิหยังตัวนั้นน่ะ ฝั่งนั้นน่ะ
ไส
พุ้น
เป็นสะพานคู่ขนานเด้
คู่ขนาน
สะพานพระราม 9
พระราม 9 บ่
แม่น อ๋อ แต่ว่าเพิ่นก็มีชื่อใหม่เด้ แต่ว่าบ่าวโบ้ก็บ่ฮู้เนาะ
บ่ เอ้า อันนี้มันหมุนได้ตินี่
ไส
ตัวหนังสือสีเก้า เลข 9 บ่ เออ
อ๋อ หมุนได้พร้อม
แม่นติ
อันนี้คือเป็น
สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9
โอ้ นี่คือเลข 9 ไทยเนาะ
แม่น
โอ้
นี่คือโครงการราชดำริเด้ บ่าวเต้ยพล อ๋อ โถ ยกมือไหว้เลยแหละเจ้าเนี่ย สาธุเลยแหละ
นี่บ่ เลข 9 นี่บ่
แม่น
ของในหลวงบ่ เอา
แม่น
คลิปนี้ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งของบ่าวเต้ยพลกะของอ้ายโบ้กะให้ฮอดแสนวิวเด้อ
บ่ขอหลายปานนั้นดอก
สาธุ ขอพรก่อน อู้ ป๊าด อ้าย อลังการอีหลีเลย
ฮะ
อู้ ถ่ายรูปไปเลยติ
เดี๋ยวเด้อ ถ่ายรูปไปเด้อ
โอ้
โอเค
ป๊าด
มาฝั่งนี้บ่าวเต้ยพล
โอ้ ข้อยมาเห็นนี่นะ
จะมองข้ามไปนะ
ข้อยแนมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาเห็นตึกอีกบัดนี้ โอ้ แล้วมาเห็นสะพานได้ มันแบบว่ามันงามนะ
อลังการเนาะ
แม่น แบบว่าอลังการมากๆ แบบ นี่คือความเจริญที่แท้จริงอีหลีเด้ ที่น้องได้สัมผัสมื้อนี้นะ สุดยอดเลยเด้
ก็ถือว่าให้บ่าวเต้ยไปเล่าสู่พี่น้องฟังเลยว่าเฮาได้เห็น
แม่น แบบว่าบ่ต้องให้ไผตั๋วเลยนะว่าความเจริญเป็นแบบใด ความเจริญเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง
พุ้น เรือใหญ่พุ้น
โอ้ อันนี้เป็นเรือยังไง
เรือเพิ่นสิมาจอดซ่อมเด้ เป็นอู่ซ่อมเรือฝั่งนั้น
โอ้ อู่ซ่อมเรือ
แม่น
เห็นหยังก็อยากฮู้เนาะบัดนี้เนาะ อย่าสิว่าเด้อ เห็นหยังก็อยากฮู้ เห็นหยังก็อยากถามเบิด
เบิ่งตึกนี่บ่าวเต้ยพล
ที่เป็นรูปทรงคือขวดอะนะ
อ๋อ ตัวตึกนี่
เพิ่นเฮ็ดให้คนอยู่บ่ หรือเพิ่นเฮ็ด
แม่นแหละเนาะ สวยงาม รูปทรงแปลกตาอลังการนะ ประเทศไทยนี่เฮ็ดหยังก็บ่ธรรมดาเด้
โอ้ย ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง นี่แม่น้ำเจ้าพระยาหน่อยเนาะ
นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาแหละบ่าวเต้ยพลเอ๋ย
คันเฮามุ่งหน้าไปพุ้นนี่สิไปไสนี่
อันนั้นก็ที่ว่าฝั่งนี้เป็นพระราม 3 เด้
บ่
พระราม 3
ฝั่งนี้พระราม 3
แม่น ฝั่งนั้นจะมุ่งหน้าออกไปพุ้นแหละ
วิวกรุงเทพฯนะ วิวอันแม่น้ำเจ้าพระยานี่ก็กินขาดเลย ขอจากใจเลยนะ สุดยอดเลยนะ
กินขาดจังได๋
มันก็คือแบบ แต่หลายๆ คนที่เขาเว้าว่า อันบ่จำเป็นต้องไปขายหั่นขายนี่นะ ของประเทศ ขายแค่วิวแม่น้ำเจ้าพระยานี่ นักท่องเที่ยวทั่วโลกก็แห่มาบ่ฮู้จักกี่แสนกี่หมื่นคนต่อมื้อนะ เพิ่นเว้าหั่นนะ แม่นบ่
หมายความว่าจังได๋
ฮะ ก็คือบ่จำเป็นอันขายทรัพย์สินของในแผ่นดินของเจ้าของออกให้ประเทศอื่นนั่นนะ แค่ขายวิวเมืองกรุงเทพนี่ก็ต่างชาติก็แห่เข้ามาเบิ่งนั่นนะ
โอ้ย
อยากมาสัมผัสประเทศไทยอะนะอ้าย
โอ้ย
อีหลีเด้ เป็นความจริงเด้
เป็นความจริง เป็นเรื่องจริงเด้ อ้ายก็ว่าเด้ เพราะว่า
มื้อนั้นน้องเบิ่งคลิปอ้ายที่อ้ายไปสนามบินสุวรรณภูมินะ คนหลายแฮงอีหลีเนาะ ที่ว่า
โอ้โห ขนาดเป็นช่วงที่เพิ่นพักการท่องเที่ยวเด้ คนยังหลาย
ขนาดหน้าฝนเนาะ
แม่น
เฮามาฮอดเรื่องท่องเที่ยวได้จั่งใดบัดนี้ ก็คือแบบเห็นแล้วมันเหมาะเจาะอ้าย แบบวิวที่ว่ามันงามอีหลีอะนะ คือความอลังการ ความศิวิไลซ์ ความทันสมัยทุกอย่างเลยอ้าย มันประสบพบพ้อเฮาเห็นแล้ว คือมันเหมาะเจาะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นมีหั้นนะอ้าย เพิ่นมีเพียบพร้อมเนาะ ว่าซั่นเถาะ บ่แปลกใจที่ว่าเป็นหยังคนทั่วโลกถึงอยากมาเห็น อยากมาสัมผัส ขนาดเฮาเป็นคนลาว เฮามาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย เฮาเฮ็ดงาน เฮาบ่เคยมาเห็น เฮามาเห็นครั้งแรก เฮาก็ยังแบบโอ้โหเลยนะ สุดยอดอีหลีอ้าย กะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องคนบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ถ้ายังบ่เห็นเมืองไทย ถ้ายังบ่เห็นความเจริญกะมาเบิ่งคลิปอ้ายโบ้นี่พี่น้องนี่ หรือว่าไปเบิ่งทางช่องบ่าวเต้ยพลก็ได้ อีหลีพี่น้อง มันงามแฮงแล้วมันก็อลังการพร้อม ความเป็นจริงเลยพี่น้องนี่
แต่ว่าบ่าวเต้ยพลเอ้ย มื้อนี้เสียดายเด้ เพิ่นก่อสร้างยังบ่แล้วเสร็จ เสียงมันอาจจะดังเด้พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เสียงดังแล้วก็มันก็เป็นภาพที่แบบ ยังบ่ทันค่อยโอเคปานใดบ่าวเต้ยพล
ส่ำนี้ก็อลังการแล้วอ้ายเอ้ย ส่ำนี้ก็สุดยอดแล้ว สำหรับตัวบ่าวเต้ยเด้ ก็แบบว่าเฮาจักสิว่าจั่งใดนะ เฮาบ่เคยเห็นนะอ้าย จักสิว่าจั่งใดเนาะ เพิ่นสิว่าเฮาเป็นคนบ้านนอก <laughs> ก็ซ่างเพิ่นแหละเนาะ เฮาบ่เคยเห็นอีหลีหั้นนะ
สิ่งที่เฮาบ่ฮู้ สิ่งที่เฮาบ่เห็นก็คือบ่เห็นเด้
บ่เห็นบ่ฮู้อีหลี เฮาบ่ได้อันนั้น เฮามาเห็น เฮามาสัมผัส มันก็สุดยอดอีหลีนะ
ฝั่งนั้นจะเห็นสะพาน เพิ่นมีชื่อใหม่แล้วเด้
ฮะ
สะพานฝั่งนั้นที่คู่ขนานกับสะพานพระราม 9
ชื่อหยัง
นี่อ้ายก็บ่แน่ใจ อ้ายก็ลืมไปเด้ ไป
อันนั้น
เดี๋ยวอ้ายจะพาไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่งเนาะ
หม่องใดอะ
เดี๋ยวอ้ายจะพาไปอีก เอ้า ฝั่งนี้อย่างอลังการตระการตาเลยพี่น้องเอ๋ย บ่เชื่อก็ลองมาเบิ่งเด้อ นี่คือของจริง นี่คือของแท้ นี่คือประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เราสัมผัสเห็นเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สัมผัสได้ด้วยตาแท้จริงเลย บ่ให้ไผตั๋วได้ เป็นแท้อย่างแน่นอน ความอลังการของเมืองไทยนะฮะ หลายๆ คลิปก่อนหน้าที่บ่าวโบ้เองก็เคยมานะฮะ มื้อนี้ก็ถือว่ามาอีกเทื่อหนึ่งนะฮะ ได้มาเห็นและมาสัมผัส ให้พี่น้องได้เห็นถึงความอลังการอีกหนึ่งครั้ง ว้าว อีกฟากฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมนะฮะ จะมองเห็นความงามและความศิวิไลซ์อลังการนะฮะ ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งที่เชื่อมต่อไปยังถนนพระราม 3 เด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เห็นตึกที่มีรูปทรงแปลกตาเนาะพี่น้องเนาะ ถัดมาฝั่งนี้จะมองเห็นนะฮะ สะพานที่งามศิวิไลซ์เมืองไทย โอ้ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย นี่แหละเพิ่นว่า คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านดอกแดนไกล พี่น้องเนี่ย คันบ่ไปหาเฮียนก็บ่ฮอนมีดอกความฮู้ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าได้มีโอกาสมาสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจอีกหนึ่งสถานที่นะฮะ มายามใดก็บ่เบื่อ บ่าวโบ้เองก็ได้มาสถานที่ที่ตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ๋ยนะฮะ มื้อนี้เพิ่นยังมีการก่อสร้างนะฮะ เสียงค่อนข้างที่จะดัง อาจจะเฮ็ดให้บ่ตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละคือความศรีวิไลของประเทศไทย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ว้าว ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของบ่าวโบ้เนาะพี่น้องเนาะ แน่นอนนะฮะ บอกกันเลยว่าต้องฮู้ว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่แห่งใดนะฮะ ท่านผู้ชมบ่เชื่อก็ลองมาสัมผัสนำบ่าวโบ้เด้อนะฮะ เดี๋ยวจะหาว่าบ่าวโบ้อวยประเทศไทยนะฮะ เมื่อกี้นี้บ่าวเตยพลลาวเห็นแล้ว ลาวกะร้องโอ้โหเลยนะ ร้องว้าวเลยนะพี่น้องนะ อื้อหือ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเที่ยวประเทศไทย นี่คืออีกหนึ่งจุดที่บ่าวโบ้เองอยากจะแนะนำนะฮะ เมื่อมาฮอดเมืองไทยเนาะพี่น้อง ฝั่งลาวเฮาต้องมาเห็นความตื่นตาตื่นใจจุดนี้นะฮะ คลองลัดโพธิ์นะฮะ ใต้สะพานภูมิพล 1 และสะพานภูมิพล 2 ส่วนตัวบ่าวโบ้เองบ่เก่งหรอกพี่น้องเอ๋ย เรื่องราวและข้อมูลนะฮะ ฮู้แต่ว่าจุดนี้อลังการนะฮะ มาเที่ยวมาชมความงามตื่นตาตื่นใจ นี่คือประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์ โอ้โห เข้ามาใกล้ๆ ขนลุกเลยพี่น้องเอ๋ยนะ เห็นถึงความอลังการและก็ตื่นตาตื่นใจของความศรีวิไลของประเทศไทย นี่คือไทยแลนด์เด้อ อย่าให้ไผตั๋วได้เนาะพี่น้องเนาะ ถัดจากฝั่งนั้นข้ามไปจะเป็นฝั่งพระราม 3 เนาะพี่น้องเนาะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ถัดจากฝั่งนี้ข้ามมาก็จะเป็นสะพานที่ตื่นตาตื่นใจ สะพานที่มีความศรีวิไล สะพานที่สูงใหญ่ สะพานที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความเมตตาของในหลวงของคนไทย ในหลวงรัชกาลที่ 9 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ๋ย เบิ่งติล่ะ เกี่ยวไปโง่มาฝั่งซ้ายและฝั่งขวา เห็นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ เห็นแล้วก็บอกกันเลยว่า โอ้โห ประเทศไทยเฮ็ดได้ขนาดนี้เลยบ่ ประเทศไทย สุดยอดอีหลีพี่น้อง สุดยอดแฮง ว้าว
พี่น้อง ถ้าไผอยากเห็นความเจริญที่แท้จริงของประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ ให้มาเบิ่งความเป็นจริงที่บ่าวเตพลได้มาสัมผัสมื้อนี้ จุดนี้จะเป็นอยู่ไสก็อ้ายเฮาตอนนี้
ตอนนี้เฮาอยู่ที่คลองลัดโพธิ์ประตูระบายน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
คลองลัด
คลองลัดโพธิ์
เขตวัดโพธิ์บ่
บ่แม่น อันนี้อยู่พระประแดง
พระประแดง
แม่น
โอ้ ก็คือพี่น้องก็อยากให้มาเห็น อยากให้มาสัมผัส น้องเชื่อว่านะ ผู้ใดได้เห็นคลิปนี้นะ ถ้าผู้ใดบ่กดไลค์กดแชร์นะ ต้องกดไลค์กดแชร์ เพราะว่ามันงามแฮงอีหลีอ้าย ก็ฝากพี่ฝากน้อง ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือว่าความอลังการ หรือว่าความทันสมัยทุกสิ่งทุกอย่างแหละ ถ้าเป็นประโยชน์ให้พี่น้องเห็นแล้วผ่อนคลาย หรือว่ามีความสุข ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่ากดข้ามโฆษณา ช่องไอ้โบ้โซล่าเสียงแคนลาวเนาะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องเตยพลแชนแนลนี่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไป
สำหรับมื้อนี้พวกเฮาสองคนเนาะ ทั้งอ้ายทั้งน้อง ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
โอ้โห พุ้นนะ